เปิดตัวศิลปิน
เดบิวต์วันนี้
เบอร์แรกแล้ว
มันไปจิกนัวอยู่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ งานของน้องค่ะให้พูดถึงงานของน้องก่อน
ใช่ครับ
จิ๊บก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมแบบให้กำลังใจทิกเกอร์วันนี้ต้องบอกว่าแบบทีมงานเองที่อยู่เบื้องหลังเขามานานตลอด 3 ปีอะไรเงี้ยพอเห็นทิกเกอร์บนเวทีวันนี้คงต้องบอกว่าแบบ ภูมิใจค่ะ แล้วก็แบบเหมือนยิ้มมีความสุขกันตลอดเวลาที่ได้เห็นเขาบนเวที รู้สึกว่าแบบมันมาถึงจุดนี้อ่ะเป็นก้าวแรกของเขาในฐานะแบบการเปลี่ยนจากศิลปินฝึกหัดกลายเป็นศิลปินเต็มตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ อยากให้เป็นก้าวที่แข็งแรงของเขาใน step ต่อไปฝากทุกคนคอยแบบให้กำลังใจเขาด้วยค่ะ
ตอนนั้นเห็นอะไรในตัวน้องคะบอกว่าให้น้องเป็นแบบเปิดตัวเลย
เห็น คือตั้งแต่3 ปีที่แล้วที่เห็นเขาคือเห็นจากความสามารถก่อนค่ะ ตอนแรกคือตอนที่มาออดิชั่นเราเห็นว่าแบบ ความสามารถเขา โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจ ตอนนั้นยังแบบเขายังเด็กกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเขาเงียบมากแทบไม่พูดเลยแล้วเราก็จะแบบ ยังมีความไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เขาจะพูดไหมอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ในทีมก็จะคุยกันหน่อยว่า เอ๊ะแล้ววันหนึ่งทิกเกอร์เขาจะพูดขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบเริ่มคุ้นเคย พอเขาได้แบบ train ไปเรื่อยๆ ฝึกเต้นฝึกอะไรอย่างเงี้ย พฤติกรรมเขาก็แบบเหมือน open ขึ้นเนาะโตขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นทิกเกอร์ที่แบบมีความมั่นใจอย่างที่ทุกคนได้เห็นเขาในวันนี้ค่ะ
ทำไมวันนั้นทิกเกอร์ถึงไม่พูดอ่ะ ทำไมเราถึงเงียบ
<laughs> คือผมเคยเป็นคนที่เงียบมากๆอะครับจาก คือผมแบบอยู่ในอะไรอะครับ สิ่งแวดล้อมใหม่บรรยากาศใหม่แบบอยู่รอบข้างคนไทยมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าพูดตอนไหนมันจะถูกไหมเขาจะแบบ are they gonna think I'm weird ปะครับแบบนั้นนะครับผมเคยแบบไม่กล้าพูดเพราะไม่อยากให้เขาคิดว่าผมแบบเป็นคนแบบ I don't know weird แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบ มีความมั่นใจมากขึ้นในการพูดกับ การพูด in everything อะครับแล้วก็พูดกับคนที่ผมอาจจะไม่รู้จัก แต่ก็ผมก็เป็นตัวตนได้แล้วผมก็พูดแบบสบายๆได้
มันเหมือนปลดล็อกใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็น showcase ที่แบบว่าเปิดตัวเราแบบดีเลยนะ entertain ได้อะไรได้
มันฝึกซ้อมนานนะ
ฝึกซ้อมนานไหมโชว์สำหรับ showcase นี้ใช่ไหมครับ ก็ จริงๆสำหรับ showcase วันนี้มัน ฝึกตั้งแต่ day one ของการเป็น trainee ครับ เพราะเขาตอนเป็น trainee เขาก็ให้ผมแบบ กับ trainee ทุกคนนะครับต้อง train ตลอดเวลาแล้วก็มีสอบทุกทุกเดือนใช่ไหมครับ ทุกเดือนที่เหมือนเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
อะไร
evaluation
อะไรนะครับ
eval กัน
evaluation ใช่ครับ เหมือนแบบเป็นเวทีเล็กกับผู้ใหญ่แล้วก็มีแบบเพื่อนๆไปดูด้วยแบบนั้นนะครับ คือ ผมแบบซ้อมมาค่อนข้างนานแล้วครับสำหรับ งานแบบนี้ครับ
จริงๆจำคลาสวันแรกได้ไหมที่เราจะต้องเป็นนักร้องต้องเรียนอะไรครั้งแรก จำไม่ได้
น่าจำไม่ได้แต่ผมจำคลาสร้องเพลงอันแรกได้ครับคือ ครูที่สอนในคลาสนั้นนะครับชื่อครูกบอะครับเขาสอนเขาก็เปิดเพลงให้ฟังและเพลงนี้คือเพลงของ Alan Stone นักร้อง Alan Stone ซึ่งเป็นไอดอลของผมแบบ top ที่สุดนะครับถ้าเป็นแบบศิลปินที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแบบใกล้ตัวของผมครับแล้วผมก็ฟังเพลงนั้นแล้วเขาเป็นศิลปิน soul จากอเมริกาซึ่งเป็นแบบเส้นทางที่ผมอยากไปด้วยครับเพลง soul แนว soul ร้องแบบ soulful และอันนั้นเป็นวันแรกที่ผมจะไม่ I'll never forget it นะครับเพราะเพลงนั้นเป็นเพลงที่ทำให้ผมหาตัวเองเจอ
อืมจริงๆพี่จิ๊บอยากอย่างน้องต้องให้ร้องเพลงแบบไหนเพราะว่าน้องเก่งภาษาอังกฤษแต่มันต้องเป็น T-pop มันจะต้อง
Yeah.
ละลายพฤติกรรมกันยังไงเพื่อที่รู้สึกว่าไอ้ร้อง
Yeah.
ก็ต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเหมือนทิกเกอร์เขาฝึกร้องเพลงเป็นเพลงภาษาอังกฤษส่วนมากค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็คือมันเหมือนตั้งแต่เขาเข้ามา train อะโจทย์ของทิกเกอร์ก็คือร้องเพลงภาษาไทย ก็คือโจทย์แบบนี้คือเวลาที่จะเลือกเพลงที่จะมาทำการ test หรือสอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือบังคับว่าเพลงภาษาไทย เลือกเพลงเป็น
อืม
list ให้เขาเลยจะมีแต่เพลงไทย แล้วก็ให้เขาเลือกออกมาอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาแบบออกเสียงให้ชัด
อืม อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเวลาที่เขาแบบร้องเพลงเนี่ยค่ะ เราก็อยากให้แบบสำเนียงเขายังอยู่ แต่ว่าการออกเสียงมันชัด
อืมอืมอย่างร้องเพลงไทยเพลงแรกของเราคือเพลง
ค่ะ จน โหตอน test จำได้ปะ
What? ทางไม่น่าจะทางของฝุ่นของอะตอมชนะกัน
ทางของฝุ่นน่ะ
อ่า
น่าจะ I think so ครับ
แล้วสำหรับอ่ะเพลงก็ยากด้วยแล้วเราภาษาเราร้องยังไงเป็นคาราโอเกะหรือว่าเป็นแบบ
อ๋อผมคือผมอ่านได้ครับอ่านภาษาไทยได้ผมก็เลยแบบอ่านแต่คือสำเนียงฝรั่งฝรั่งออกฝรั่งฝรั่งมากๆครับช่วงนั้นนะตอนนี้ผมก็ยังฝรั่งอยู่ไหมครับดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เออดี ขึ้น
yes yes yes
ถ้าไม่ดีขึ้นพี่จิ๊บไม่มาอยู่นี่นะ
ถูกค่ะ
ครับ
อะไรที่มั่นใจว่าน้องถึงเวลาแล้วณช่วงเวลาตอนไหน
เออ มันเป็นจังหวะที่เราว่ามันเหมือนการ test ครั้งใหญ่อะค่ะครั้งสุดท้ายที่แต่อย่างที่ทิกเกอร์บอกว่าในแต่ละเดือนเราจะมี test ย่อยแล้วทุก3เดือนเนี่ยเราจะมี test ใหญ่แล้วพอครั้งสุดท้ายของการ test ใหญ่เรารู้สึกว่า ทิกเกอร์เขา hold stage ได้เหมือนให้ความรู้สึกเขาเป็นศิลปินแล้วอะ แววตาเขามันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วิธีการที่เขาร้องหรือ entertain อยู่บนเวทีแม้ว่าวันนั้นเขา on stage แล้วคนที่ดูก็คือทีมงานทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะทีมของคุณครูทีมของ Academy ที่ทำการฝึกเขาอะไรเงี้ยแต่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากกรี๊ดออกมาอยากเชียร์เขาอะเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาเป็นศิลปินแล้วอะนั่นคือ moment ที่เรารู้สึกว่า ทิกเกอร์อะเขาพร้อมจาก เด็กที่เป็น trainee เข้าสู่การเป็นศิลปินแล้ว
อืมอย่างพี่จิ๊บรู้สึกไงว่าปัจจุโปรเจกต์นี้สำเร็จแล้วโปรเจกต์ต่อไปมันจะมาเลยไหม
รอค่ะ
Yeah.
บอยกรุ๊ปก็มีใช่ไหมคะโซโล่ก็มีแล้วต้องรอว่าต่อไปจะเป็นอะไรค่ะ
อืม
เออ
อ่ะให้ทิกเกอร์ฝากเนื้อฝากตัวเรา
อ่าครับผม ผมก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ฝากทิกเกอร์นะครับ ผมอาจจะเคยทุกคนอาจจะเคยเห็นผมจาก Baby แต่ผมก็ยังเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ ก็ฝาก ทิกเกอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลง Are You Okay ด้วยครับ ฟังได้ที่ streaming platform ก็ทุกอันนะครับ แล้วก็ฝาก MV ดูได้ที่ช่อง YouTube gns_official ครับ แล้วก็ช่อง social media ของผมทั้งหมด ติดตามได้ที่ @TIGGERTHERIO แล้วก็ IG ส่วนตัวติดตามได้ที่ @TIGGERAchira ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะครับผม